อ่ะมาต่อยังไม่จบพี่นพคุณอนบสิงโตทองคืออย่างนี้ครับผมว่าแกก็คงเอือมละอากับ เรื่องกรรมการชิบหายแล้ว เราใช้ทั้งวิธีการจับสลากมาแล้ว เราใช้ทั้งวิธีการ <coughs> เลือกมาแล้วเรามี FIFA Elite ก็แล้ว เราไม่มี FIFA Elite ก็แล้วคือเราอ่ะใช้ทุกวิถีทางแล้วเว้ยกรรมการแม่งยังหัวอยู่เหมือนเดิมแม่งยังแบบกระจอกงอกง่อยอยู่เหมือนเดิมผมเคยพูดไปแล้ว แล้วก็ย้ำกันใหม่อีกทีนึงคือแบบนี้บ้านเราอ่ะมันขาดแคลนผู้ตัดสินเว้ยเพราะผู้ตัดสินที่เป็น Elite FIFA Elite ตะกี้ก็ย้อนกลับไปถูกป่ะแม่งมีอยู่5คนโควต้ามี6คนที่จะได้ทำในหน้าที่ในเอเชียไอสัตว์คนที่6สอบไม่ผ่าน แต่เขาจะไปสอบใหม่นะเขาจะไปสอบใหม่อาจารย์วรินทร์เนี่ย อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เพราะว่า มันยังมีอีกหลายๆคนที่รอจ่อจะได้โควต้านี้อยู่ของไทยนะ ถ้ามี6คนก็ถือว่าโอเค คืออย่างนี้ บ้านเราเนี่ยมันผิดแล้วแบนแล้วกลับมาเป่าใหม่ ผิดแล้วแบนแล้วกลับมาเป่าใหม่ด้วยเหตุผลที่ว่าเรามีทรัพยากรไม่พอ ถ้าจะเอาผู้ตัดสินแบบใหม่ๆขึ้นมาเลยมาเป่าเกมไทยลีกที่แม่งเคี้ยวๆเดี๋ยวชิบหายเราก็ต้องพึ่งพาไอ้คนพวกนี้อยู่ถูกไหมเราต้องพึ่งพาคนพวกนี้อยู่ต้องพึ่งพา VR พึ่งพาโน่นนี่นั่นทีเนี้ยบ้านเราอ่ะ เราไม่เคย มองว่า T2 กับไทยลีก3เอ้ย T2 ไม่ไทยลีก3ก็เหี้ยเหมือนกันอย่าไปวัดเลย T3 แม่งกึ่งๆสมัครเล่นด้วยซ้ำเอาเราไม่เคยมองเลยว่า T2 กรรมการจาก PAA เนี่ยจะสามารถถูกดันขึ้นมาสู่โปรเจกต์ของสมาคมได้เพราะว่าเราแม่งขาดความเขาเรียกว่าขาดความเป็นกลางอยู่พอสมควรแม่งกลายว่าไอ้นี่พวกนี้แม่งถูกยัดเข้ามาไอ้นี่พวกนั้นแม่งถูกยัดเข้ามาแล้วเราก็ทำวนแบบเดิมมึงดู Referee Review อาจารย์บอยชัยวัฒน์การจุฑาพูดมึงเข้าใจกี่คำ แล้วที่สำคัญคืออาจารย์บอยอ่ะพี่บอยชัยวัฒน์เนี่ยแกไม่ได้ไปอัปเดต patch กับฟีฟ่าเหมือนไอ้โค้ชด้วยนะ เหมือนทั้ง5คนที่ผมบอกมานะ แกก็จะเพี้ยนของแกตามวัยของคนแก่ไป จริงๆแม่งก็เลยเกิดเรื่องวนๆลูปๆมึง ด่ากรรมการมากี่ปีแล้ว เปาเบิร์ดโดนมากี่ปี เปาเบิร์ดนี่อยู่ในยุคบังยีนะผมจะบอกให้เปาเบิร์ดนี่อยู่ในยุคบังยีจนมาถึงตอนนี้แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นแบบเหมือนแบบ เป่าลีกเล็กๆอยู่เป่าลีกภูมิภาคอยู่อะไรเงี้ย จนมาถึงตอนเนี้ย เปาโค้ชพวกเนี้ยที่แม่งแบบเอ้าเฮียทำไมเราถึงศรัทธาคนเดิมๆวะ ที่ผ่านมาเราถึงแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ พี่นพแกกระทุ้งเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะแกชนะไม่ใช่เพราะแกเดี๋ยวถ้าแพ้แล้วแกจะมาพูดแกก็เลยใช้โอกาสที่แกชนะนี่แหละ เอามาพูดเรื่องนี้ว่าไอ้เหี้ยผู้ตัดสินมันตัดสินแบบนี้ไม่ได้บอลลีกมึงจะขายทั่วประเทศอ่ะ จะขายคนมาดูอ่ะแม่งตัดสินบอลสนุกบอลเจ็ดสีสนุกกว่าอีกนะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้มึงต้องตรงบ้าง มึงต้องเลิกเอียงบ้างมึงต้องเลิกผิดบ้างตอนนี้หลายๆคนเขาลุมหัวกันด่าพวกมึงแล้วเขา mark ชื่อไว้แล้วว่าผู้ตัดสินคนนี้มาแม่งไอ้เหี้ยรู้เลยแม่งเกิดอะไรขึ้นมึงเป็น ผู้ทำงานบริเวณกลางสนาม มึงต้องเป่าให้ได้กลางที่สุด เท่าที่มึงจะทำได้แต่ถ้ามึงบอกว่ามึงเป่ากลางแล้วมึงทำได้แค่นี้เนี่ยมึงเลิกทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินไปขายเต้าหวยเถอะ ผมถึงได้บอกว่าผู้ตัดสินก็ต้องมีเลเวลของการเลื่อนชั้นตกชั้นเหมือนกันไม่ใช่ไอ้ฟีฟ่า Elite 5คนนั้นแม่งจะทำถูกทุกอย่าง ถูกไหมไม่ใช่ไอ้ฟีฟ่า Elite พวกนั้นแม่งจะทำอะไรแล้วดีไปหมดมันก็ต้องมีการทดสอบมีการประเมินคนไหนดีก็เป่าต่อไปคนไหนไม่ดีก็ลดมันมาดิ ลดที่แมตช์ให้มันน้อยลงลดแมตช์ให้มันน้อยลงให้พอไปเป่าทีสองบอกไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรมาให้กูเนี่ยไอ้สัตว์ทุกวันนี้ก็เหี้ยอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ทีสองผมว่ากรรมการอาจจะนะไม่ได้แย่ทุกคู่มีดีๆอยู่บ้างไม่ได้แย่ทุกคู่ก็มีเหี้ยๆก็มีเหมือนกันแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ยังพอไปวัดไปวาได้ยังมีเด็กหนุ่มๆที่พอจะเป่าแล้วเข้าใจกันได้ ลดชั้นลงไปถ้าทีสองไม่เอาก็ไปนู่นเลยสมัครเล่นกับ ทีสามผมไม่รู้ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินมีคนแต่เคยประเมินไหมล่ะเคยไปนั่งจดไหมไม่เอาแบบแมทคอมเขียนรายงานมาเคยไหมเคยมานั่งดูวิดีโอย้อนหลังไหมว่าผู้ตัดสินเป่าแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเคยมานั่งดูไหมว่าผู้ตัดสินแม่งวันนี้โดนเดินลงสนามโน่นนี่นั่นวันนี้เป่าใบเหลืองกี่ใบใบแดงกี่ใบเคยไหมเคยมีสถิติพวกนี้เกิดขึ้นไหม ทุกวันนี้ผู้ตัดสิน การประเมินผู้ตัดสินมาจาก assessor ที่ไปที่สนาม ที่นั่งคู่กับ match com 2คนมีผู้ประเมินการแข่งขัน และผู้ประเมินผู้ตัดสิน ถ้าไม่เขียนรายงานไม่มีเรื่องเกิดขึ้น คนดูก็ดูไปไม่มีใครเขียนรายงานไม่รู้ ไอ้เหี้ยนี่มันโลกยุคถ่ายทอดสด 5G สัตว์มึงอยู่ที่ไหนมึงก็ดูบอลไทยได้มึงต้องรอรายงานจากผู้ประเมินผู้ตัดสินในสนามอีกเหรอวะมันไม่ต้องรอไอ้เหี้ย รู้อยู่แล้วคนนี้แม่งผิดพลาดมึงเอาลงไปเลยเหี้ยรู้อยู่แล้วคนนี้เป่าแล้วมีปัญหามึงเอาลงไปเลยไม่ใช่มาออกรายการแล้วก็หนุนหลังกันไอ้เหี้ยแม่งผิดไอ้สัตว์ ถูกป่ะ มันคือสิ่งที่แม่งควรจะเกิดขึ้นเว้ยและควรจะต้องทำตั้งนานแล้วไม่ใช่มาทำในปี 2025 กรรมการบ้านเราแม่งไม่เคยเดินไปตัวขาวๆเลยแม่งเปื้อนไปหมดตัวเทาตัวดำไปหมดแล้ว เห็นหน้ามาออยเฮียนี้รู้แล้วไอสัตว์คนนี้แม่งมีงานแน่ๆโอ้ยเฮียนี้เป่าเฮียอย่างงี้ไอสัตว์เอ้ยโดนส้นตีนแน่ๆ แม่งเป็นอย่างนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ แม่งควรจะต้องทำตั้งนานแล้วและที่สำคัญคืออย่างนี้ สมาคมตั้งแต่บิ๊กออสและเอา VR เข้ามาถูกไหมครับเอา VR เข้ามา มาดามแป้งขยายวงกว้างของ VR ผู้ตัดสินเสือกรอ VR ไม่เป่าไปก่อน แม่งมีทั้งเคสให้ใบแดงแล้วเปลี่ยนมาให้ใบเหลืองและให้ใบเหลืองเปลี่ยนมาให้ใบแดงบ่อยมากเพราะแม่งไม่กล้าเป่าไปก่อน ไม่กล้าตัดสินใจไปก่อนรอ VR อย่างเดียว มาตรฐานแม่งเลยห่วยแตกสัสๆเราถึงได้มีโควต้าฟีฟ่าอีลิทแค่5คน เฮียบอลลีกมึงมีแมตช์หนึ่งสัปดาห์นึงมี8ทีมมี8คู่ถูกป่ะสัปดาห์นึงมึงมี8คู่มึงมีฟีฟ่าลีก5คนมึงบ้าเปล่ามันก็ไม่พออยู่แล้วมันก็จะเจอผู้ตัดสินกระเลวกระลาดอย่างนี้แหละไอ้เฮีย ชลบุรีว่าเขาแบบไม่ค่อยเฮียแล้วเขายังทนไม่ไหวเลยสัส ปัญญาอ่อนแล้วก็เป่าผิดปุ๊บโดนแบน2นัดกลับมาไอ้โดนแบน2สัปดาห์กลับมาอีกแล้วกลับมาก็เป่าผิดเอ้าไอ้เฮียมึงลองจินตนาการอย่างนี้ก็ได้ถ้ามึงเป็นพนักงานบริษัทมึงทำงานผิดพลาดหนแรกไม่เป็นไรตักเตือนเตือนกันไปมีโนติสกันไปว่าอย่าให้มีครั้งที่2อ่ะมึงก็ปรับไปทำงานใหม่ไอ้เฮียปรากฏว่าอีกแป๊บนึงประมาณ2เดือนแม่งกลับมา มันมีปัญหากับตัวมึงอีกแล้ว โดนโนติสครั้งที่2ไอ้เฮียนี่โดนอะไรบ้าง1ทันบนแล้วจะโดนไล่ออก2โดนตัดเงินเดือนมั้งแล้วแต่ที่3คือไอ้ยี่นี่ก็ต้องระวังกับเกี่ยวกับงานมากขึ้นถูกปะนี่ไม่เลยเหมือนเดิม ไม่มีตัดเงินเดือนมีแต่พักมีแต่แบนมีแต่โน่นแต่นี่ มีแต่ไปโดนแบนโน่นนี่นั่นคำถามต่อมาคือ แบนแล้วกลับมาเป่ามันจะเหลือเฮียอะไรล่ะ จานเบิร์ดโดนกี่รอบแล้วจานไพโรจน์โดนกี่รอบ ทุกคนในประเทศไทยโดนกันมาหมดแล้วสำหรับการ แบน การที่สโมสรฟ้องร้องทุกคนในประเทศโดนหมดเป่าโค้ชไม่ยังโดนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มึงควรจะอยู่ด้วยเหรอวะ กับการที่แบบไอสัตว์โดนแบนอย่างเงี้ย โดนแบนเดี๋ยวกลับมาใหม่กลับมาแม่งผิดเหมือนเดิมแล้วก็โดนแบนอีก มันได้เหรอวะ มึงไม่พัฒนาบุคลากรตรงจุดนี้เหรอมึงพัฒนาแต่ลีกเหรอเพื่อการผู้ตัดสินไม่พัฒนาเหรอแล้วไอ้เหี้ย คนที่ เป็นฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินเนี่ยก็อัปเดต แพทหน่อย ไม่ใช่แบบเวลาประชุมเวลามาอบรมเอาเคสที่มีในกติกามาอบรมให้กับ ผู้ตัดสิน คำถามคือว่า แล้วมันจะต่างอะไรกับหนังสือที่มึงอ่านถ้าเคสที่มึงเจอมันไม่ได้เกิดขึ้นตามหนังสือที่มึงอ่านมึงจะทำยังไงไอ้สัตว์ มันได้เหรอวะอ่ะมาไม่นี่แบบเปิดตำราอ่ะดูหน้านี้เหมือนมึงสอนเด็กประถมอ่ะดูหน้านี้นะอ่านตามครูนะอ่านตาม อ้าวไอ้เหี้ยปรากฏว่าเคสวิ่งชนกรรมการไม่มีอยู่ในหนังสือไอ้สัตว์ ผู้ตัดสินงงเนี่ยเหี้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับกูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เป่าเบิร์ดแม่งส่งไม้ต่อให้เป่าไพโรจน์เลย ตัดสินไปแบบ มึนๆหน่อย ว่ากันไปถูกผิดก็ว่ากันไปไม่มีในกติกานี่ครับผมไม่ผิดอยู่แล้ว ถ้ามีในกติกาผมทำให้ มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆด่ากรรมการซ้ำๆด่ากรรมการซ้ำๆกูเนี่ยเบามากแล้วนะเพราะกูรู้สึกว่าแบบ เชี่ยกูไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าแม่งเหตุแม่งไอ้เหี้ยจ่าคาตาอยู่หลายอันในสัตว์ อันไหนถูกก็ไม่พูดอยู่แล้วอันไหนผิดอันไหนค้านไหนตาเราก็ต้องพูดกันนะมันก็ตลกไอ้เหี้ย แล้วหนังสือไม่หนังสือไม่อัพ iOS ด้วยหนังสือแม่งก็เก่ากติกาเก่าปี60มั้ง ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ หรือปี 63อันนี้ไม่แน่ใจ แต่จำได้ว่าน่าจะ6ไม่ถ้าใหม่สุดคือ 66 ถ้าจำเลขนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตเป็นมีอะไรอีกหรือเปล่า แต่เท่าที่จำได้มันเหมือนปี 66ไอ้เหี้ยนี่ 2568 ไอ้สัส กำลังจะเข้า 2569 ซึ่งกำลังจะมีบอลโลก กติกาก็จะเปลี่ยนไปอีก นี่แหละครับ ทำไมถึงไปจ้างเฉพาะฟีฟ่าไม่พอก็จ้างต่างประเทศได้ไหมครับนี่เห็นด้วยนะ มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น คือเอาจริงๆแล้วทุกคู่เนี่ยผู้ตัดสินทุกคู่นะมันมีมูลค่าของมันไม่ว่าจะเป็นคู่เล็กคู่ใหญ่เมื่อก่อนเราจะแบบเฮ้ยคู่นี้คู่เล็กเอาคู่ใหญ่มาให้ผู้ตัดสินดีๆเป่าดีกว่าแต่ว่าคู่ทุกคู่มีมูลค่าเหมือนกันเพราะว่ามันลีกมันจะมีแต่ทีมใหญ่ไม่ได้มันต้องมีทีมเล็กด้วยนะมันถึงจะเป็นลีกไม่งั้นมึงเตะกันอยู่8ทีมนะกูจะบอกให้ มันมีทีมเล็กเข้ามาเป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเล็กที่เป็นองค์ประกอบมันก็สำคัญเหมือนกันกับการลงทุนไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ ถ้ามองกันในภาพของความเท่าเทียมแบบนั้นนะครับ